ล้มแล้วลุกพนักงานประจำฟังคลิปนี้จากสถานการณ์ที่ผ่านมาบริษัทยักษ์ใหญ่มีการปลดพนักงานออกจำนวนมาก มีหลายคนตกงานค่ะ หรือรับเงินเดือนเพียงแค่ครึ่งเดียว ตอนนี้หลายคนรู้สึกท้อ สิ้นหวัง หมดความเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าวันนี้คุณมีรายได้เพียงช่องทางเดียวจริงไหมคะ แต่วันนี้จะดีกว่าไหม ถ้าคุณลุกขึ้นมาเปิดโอกาสให้กับตัวเอง มีรายได้หลายช่องทาง เป็นเจ้านายตัวเองด้วยธุรกิจออนไลน์ครูซ่ามีทางออกให้คุณด้วยโปรเจกต์ Academy เศรษฐีออนไลน์ 5 วิชาสร้างเศรษฐีค่ะ จากพนักงานประจำสู่เงินล้านได้เลย วิชาแรกเลย Personal Branding Expert สร้างตัวตนให้คนจำคุณได้ก็รวยได้ค่ะ วิชาที่ 2 Content Marketing Expert ทำเงินยังไงด้วยการสร้างคอนเทนต์ที่ดีค่ะ 3 Marketing Tool Expert หลายคนอยากสำเร็จบนโลกออนไลน์ แต่ยังไม่รู้เลย Facebook กดปุ่มไหน แต่ยังไม่รู้เลยเครื่องมือ Marketing แอปตัดต่อคลิปวิดีโอต่างๆ ไปต่อไม่เป็นค่ะ และ Facebook Advertising อยากจะเรียนยิงแอดโฆษณา แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ถ้าไปเรียนข้างนอกจ่ายเงินหลักหลายหมื่นค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ วิชาที่ทำให้ครูซ่าพลิกชีวิตนั่นก็คือ Selling Expert ค่ะ วิชาการขายยังไงให้คุณเป็นนักขายร้อยล้านค่ะโอ้โหจาก 5 วิชานี้นะคะ สุดยอดขนาดนี้นะคะ เราสอนจากคนที่ประสบการณ์โดยตรงมีผลลัพธ์จริง ๆ บนโลกออนไลน์ค่ะ คุณรู้ไหมคะว่า 5 วิชานี้แพงขนาดไหน เพราะว่ามันเปลี่ยนชีวิตครูซ่าจากผู้หญิงค่าแรงวันละ 500 สู่การสร้างเงิน 10 ล้านบนโลกออนไลน์ค่ะ สุดยอดขนาดนี้มูลค่าคอร์สค่ะ จาก 99,900 บาท คุณจะได้คอร์สนี้ฟรีทันที เพียงแค่คุณเปิดบิลสครับดารา 10 กระปุก 2,900 บาท ได้สินค้าไปขายทำกำไรทันที ได้คอร์สฟรีมูลค่า 90,000 กว่าบาท ถึงเวลาของคุณสักทีที่จะเปลี่ยนจากพนักงานประจำให้มาเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์ด้วยโปรเจกต์นี้ค่ะ ถ้าคุณฟังคลิปวิดีโอนี้ และคุณอยากมีหน้าตาชีวิตที่เลือกได้เหมือนครูซ่านะคะ ให้คุณพิมพ์มาเลยว่า สนใจค่ะ สนใจค่ะ และประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ มีดวงเศรษฐีไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันในคอร์สค่ะ สวัสดีค่ะ